การเจริญสติเนี่ย เราต้องทำอยู่เนืองๆทำบ่อยๆทำเรื่อยๆแต่ไม่ต้องรีบเร่งนะ ไม่ต้องรีบทำแต่เราต้องทำเรื่อยๆ ทุกเวลาทุกวัน ถือว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิต เป็นหน้าที่ของเรา จะเรียกว่าเป็นอาหารใจก็ได้ เพราะว่าทุกครั้งที่เรามีการเจริญสติเนี่ย เท่ากับเราได้สร้างที่พึ่งให้กับจิตใจของเรา เป็นที่พึ่งที่ระลึก เป็นทรัพย์ภายใน เป็นอริยทรัพย์ ที่ไม่มีใครสามารถจะช่วงชิงไปได้ขอให้เรามีสติ คลองกายคลองใจ รักษากายรักษาใจเอาไว้ เราจะปลอดภัย ปลอดภัยจากอะไร ปลอดภัย จากความทุกข์จากเหตุของความทุกข์ ก็คือเจ้ากิเลสนี่เอง ความโลภความโกรธความหลง เขาไม่ได้เกิดที่ไหนหรอกครับ เขาเกิดขึ้นที่จิตที่ใจของเรา เพราะว่าเรา ไม่มียามไม่มี ผู้รักษาความปลอดภัย เอาไว้ดูแลใจของเรา ใจเราไม่มีเจ้าของ จึงถูกกิเลสเนี่ย เปรียบเสมือนสารพิษ เข้าครอบงำจิตใจเรา สารพิษ เมื่อเข้าสู่จิตใจเราแล้วเนี่ย ใจเรามันก็เป็นทุกข์ เหมือนร่างกายเราอะ ถ้าทานอาหารที่เป็นพิษเป็นภัย ร่างกายเราก็จะมีปัญหา มีโรคภัยไข้เจ็บ สอดแทรกมากมาย มีความเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะว่าสารพิษ ที่เข้ามาทางอาหาร หรือทางลมหายใจเป็นต้น จิตใจเราก็เหมือนกัน ถ้าเราขาดสติคอยคุ้มครองดูแลแล้วก็เนี่ยใจเราก็จะรับเอาสารพิษนั้นเข้ามา สู่จิตสู่ใจของเรา เพราะฉะนั้นเราต้อง เจริญสติอยู่เนืองๆเพื่อป้องกันสารพิษ ไม่ให้เข้าสู่จิตใจของเรา สารพิษก็คือ เรื่องของความอยากได้ ต้องการสิ่งนู้นสิ่งนี้ ที่มันผุดขึ้นในจิตในใจเราเนี่ย แล้วเราก็ยึดมั่นถือมั่น ยึดติดในอารมณ์ของความอยาก เป็นในสิ่งที่เราไม่อยากได้ แต่มันจำเป็นต้องมีขึ้นในตัวเราเนี่ยอย่างเช่นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยไม่มีใครต้องการโรคภัยไข้เจ็บไม่มีใครต้องการเลยนะแต่บางทีมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่า กายของเราเนี่ย ย่อมมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เราไม่อยากได้ ความยากจนความลำบากความทุกข์เราไม่ต้องการ แต่เราก็ไปยึดมั่นถือมั่น อยากจะขับไล่สายส่งใจเราเนี่ยถูกสารพิษก็ครอบงำแล้ว หรือบางทีอาจจะเกิดความท้อแท้ เศร้าหมองซึมเศร้าอันนี้ก็ถือเป็นสารพิษ ที่เข้าสู่จิตใจของเรา หรือบางทีอาจจะวิตกกังวล ในสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันหรือในอนาคต กลัวจะเป็นอย่างนั้นกลัวจะเป็นอย่างนี้ ไม่มั่นใจตัวเองไม่มีความแน่ใจ ไม่มีความเชื่อมั่น ในสิ่งต่างๆในเหตุการณ์ต่างๆ กลัวล่วงหน้า อันนี้ก็คือสารพิษที่เกิดจากความคิดเข้ามาปรุงแต่งจิตปรุงแต่งใจของเรา ของแสลงที่เกิดจากสารพิษก็มีมากมาย ยกสักข้อหนึ่งก็คือความไม่ได้ตั้งใจ ความไม่ได้ตั้งใจเลยนะโอ้อยากได้สิ่งนั้นไม่อยากได้สิ่งนี้ อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้เนี่ย ไม่ได้ตั้งใจเรา อันนี้เป็นของแสลงเกิดขึ้นในจิตใจเราบ่อยๆอันที่จริงนี่มันก็คือสารคิดนั่นเอง สารคิดเกิดจากความคิด ทำให้จิตใจเราต้องเป็นทุกข์ ทุกข์ในด้านร่างกายเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ที่เป็นปัญหามากก็เพราะทุกข์ในด้านจิตใจ จิตใจเนี่ยเกิดความยึดมั่นถือมั่น ว่าความคิดนี่เป็นของเรา ความโลภความโกรธความหลงนี่เป็นของเรา ยึดติดยึดมั่นมาเป็นตัวเราของเราเนี่ย เพราะขาดสติขาดปัญญา ใจจึงต้องเป็นทุกข์ นี่แหละคือสารคิด ที่จริงก็ดีเหมือนกันนะถ้าเราเจริญสติบ่อยๆเนี่ยเราจะรู้ว่าอ๋อนี่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับกายกับใจเราเนี่ย มันเป็นอย่างนี้เอง ทำให้เรารู้จักตัวเรา เป็นการศึกษาชีวิตเลยนะ อาการต่างๆที่เกิดขึ้นจากกายจากใจของเราเนี่ย เป็นตำรา มาสอนให้เรารู้จักตัวเรา เราจะรู้จักแก้ปัญหาตัวเรา เข้าใจตัวเรามากยิ่งขึ้นว่า กิเลสของเรานี่มันมีมากน้อยแค่ไหน มีความยึดมั่นถือมั่นมีตัวตนมากน้อยแค่ไหน เรามีสติมากน้อยแค่ไหน หวั่นไหวไหมเวลามีอารมณ์มากระทบ เป็นการสอบอารมณ์ตัวเราด้วย สิ่งเหล่านี้แหละเป็นประโยชน์ดีแล้ว ที่มันเกิดขึ้น จิตจะได้คายสารพิษออกมา คายออกมาทางด้านจิตใจนะ มันจะได้หมดจิตหมดใจ สติเนี่ยทำหน้าที่ เปิดประตูจิต ปล่อยให้อารมณ์มันออกมาทางจิตใจซะบ้าง จิตจะได้ไม่เครียดไม่หงุดหงิด คือปล่อยมาทางใจนะ อย่าให้ร่วงออกมาทางกายทางวาจา ถ้าปล่อยสารพิษผ่านไปทางกายทางวาจาแล้วมันจะเดือดร้อน ถ้ากับว่าเรา คายสารพิษให้กับคนรอบตัวเรา ท่านผู้ฟังเคยโดนไหมโดนสารพิษจากคนข้างๆตัวเราหงุดหงิดใส่เราโกรธใส่เรา มีความทุกข์ความเครียดใส่เราโดยที่เรา ไม่รู้เรื่องด้วย แต่โดนสารพิษของเขา พ่นมาใส่ตัวเรา อาจมาจากคำพูดหรือการกระทำก็ได้ นั่นเพราะเขาขาดสติ เขาจึงคายสารพิษ ที่เกิดขึ้นจากจิตใจ และล่วงออกมาทางกายทางวาจามากระทบกับเราเข้า แต่ไม่เป็นไร โดนสารพิษอย่าตกใจ ตั้งสติให้ได้ สตินี่แหละเป็นเครื่องป้องกันสารพิษ ที่เข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ สตินี่แหละ เป็นโล่ป้องกัน ตั้งสติให้ได้ รู้ให้ทันสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรา บางทีเราอาจจะเกิดความหงุดหงิดไม่พอใจบ้างก็ไม่เป็นไรนะ ให้เรารู้ทัน รู้ว่าเราเนี่ยไม่พอใจแล้ว หงุดหงิดแล้ว แต่ว่าเรามีสติแล้ว เรารู้ทันตัวเราแล้ว รู้ทันจิตใจของเรา บางท่านนี่ เคยมาเล่าให้ฟังว่า เวลาไปปฏิบัติธรรมเนี่ย สติไม่ค่อยเกิดแต่มันมีความคิดเนี่ย เกิดขึ้นมาก อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ก็ถูกอยู่แต่บางคนนี่แปลกกว่านั้น เวลาที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่ค่อยคิดอะไรไม่ค่อยมีการปรุงแต่งไม่ค่อยมีความทุกข์อะไรมากมาย แต่พอมาปฏิบัติธรรมก็เนี่ยโอ้ทำไมความคิดมันรุนแรง ความง่วงก็เยอะความขี้เกียจความท้อแท้ ดูสติไม่ค่อยเกิดเลยสองอาการนี้กลับกัน อันที่จริงเนี่ย เวลาเราไม่ได้ไปปฏิบัติธรรมไม่ได้ไปเจริญสติเป็นคนที่ขาดสติ อยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ย มันก็มีอยู่แล้วนะมีความคิดความง่วงมีสารพัด แต่เราขาดสติ เราไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างใช่ไหมเราจึงคิดว่ามันไม่มีอะไร มันสบายสบาย แต่เวลาที่เราไปเจริญสติอาจจะไป เริ่มปฏิบัติที่ไหนก็ได้หรือเริ่มฝึกที่บ้านก็ได้ ในที่ต่างๆที่เราเคยไปฝึก ที่ไม่ใช่ที่ปฏิบัติก็ได้ พอสติมันเกิดนี่เราจะเห็นว่าโอ้โหนี่ชีวิตของเราเนี่ย มีหลายฉากมีหลายอย่างเดี๋ยวรักเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวเกลียดเดี๋ยวเบื่อโอ้สารพัดอย่างเนี่ย เราเริ่มรู้จักตัวเราแล้ว เพราะเรามีสติเราจึงเห็นอาการเหล่านั้น เราอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยบางทีเราขาดสติเราไม่รู้แต่พอเราเริ่มมีสติเนี่ยเราเริ่มเข้าใจตัวเอง ไม่เป็นไร ดีแล้ว ถ้าว่าเรามีสติแล้วถ้าไม่มีสติเราจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นอย่างไร เพราะเรามีสติมันจึงรู้ทันว่าอ๋อนี่เราหลงนะเราโกรธนะทำไมมันจึงได้วุ่นวายอย่างนี้เนี่ย ถือว่าเป็นส่วนดีแล้วไม่เป็นไร ให้แสดงตัวออกมา เราจะได้มีสติคอยรู้เอาไว้ ในแต่ละวันเนี่ยว่าเราเป็นอย่างไร การปฏิบัติเนี่ย ไม่ต้องไปห้ามอะไร ให้รู้เฉยๆ ตั้งสติรู้เฉยๆ รู้แบบปล่อยๆวางๆ แบบไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไร แต่ว่าบางครั้งเนี่ย เมื่อปรากฏการณ์เกิดขึ้นบางอย่างเราต้องรู้แล้วก็ต้องช่วยแก้ไขนะต้องเข้าไปทำหน้าที่ อย่างเช่นความเจ็บไข้ได้ป่วย ที่เกิดขึ้นทางร่างกาย เมื่อมันแสดงอาการออกมาเราต้องมีสติ แล้วก็ต้องช่วยเขาแก้ไขบ้าง เขาเปรียบเสมือนคนป่วยคนไข้สติเปรียบเสมือนนางพยาบาล คอยดูแลเท่าที่เราจะทำได้ บางอย่างต้องเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยสติ โดยหน้าที่ เรามีหน้าที่พ่อหน้าที่แม่หน้าที่ลูกก็ต้องทำตามหน้าที่ อย่าปล่อยปละละเลย แต่ต้องทำหน้าที่ด้วยสติ แต่บางอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความคิด เกิดจากสารพิษเกิดจากสารคิด ที่มันสิงอยู่ในจิตใจเนี่ยอย่างเช่นความโกรธความไม่พอใจความเบื่ออึดอัดขัดเคืองเนี่ย มันแสดงตัวออกมาแล้ว เราต้องตั้งสติให้ได้ รู้ให้ทันในอาการเหล่านั้น รู้เฉยๆไม่ต้องไปทำอะไร รู้แบบปล่อยๆวางๆเดี๋ยวความคิดนั้นก็จะดับไปเอง สำคัญที่ว่าเราต้องรู้แบบเป็นกลางๆนะ อย่าไปบังคับ อย่าไปขับไล่ รู้แบบชำเลืองชำเลืองดู แอบดูไอ้ความรู้สึกของเราเนี่ย ด้วยใจเป็นกลางๆเย็นๆระวังนะอย่าไปรับมุกกับอาการเหล่านั้นเวลามันเกิดความโลภเราก็ทำตามแสดงว่าเรารับมุกแล้ว รับมุกอารมณ์รับมุกความคิดแล้ว เวลามันเกิดความโกรธ เรานี่ไปโกรธด้วยเนี่ยเราไปรับมุกแล้วเขาแสดงตัว ความโกรธมาให้เราเห็นทางด้านจิตใจ เรารู้ไว้เฉยๆอย่าไปรับมุก แล้วก็ไม่ต้องไปขับไล่สายส่งเขารู้เฉยๆแบบยิ้มๆรู้แบบยิ้มๆเนี่ยโอ้เนี่ยมันคนละขั้วเลยนะความโกรธไม่ยิ้มนะ แต่ถ้ามีความรู้สึกตัวยิ้มใส่อารมณ์ อารมณ์มันก็จะเก้อเขินเหมือนกันนะมันก็จะดับไป ให้เราถือซิว่าการตบมือข้างเดียวเนี่ย มันไม่ดัง เราปล่อยให้กิเลสเขา ตบมือเขาข้างเดียว เราก็ดูแบบยิ้มๆเนี่ยนะ มันไม่ดังนะ แล้วอารมณ์ต่างๆกิเลสต่างๆก็จะเก้อเขินแล้วก็จะดับไปเอง เนี่ยสำคัญมาก เพื่อให้เรา ฝึกเจริญสติบ่อยๆในแต่ละวันทำเรื่อยๆนึกขึ้นได้ก็ทำ ถ้ามันเผลอมันลืมก็ปล่อยมันไป ดีแล้วที่มันเผลอมันลืมเราจะได้แก้ปัญหาที่จะไม่หลงไม่ลืม ทำบ่อยๆจนเคยชินเป็นอุปนิสัยเลย มันจะเกิดความเคยชินโดยอัตโนมัติ สติจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ มันยากที่จะหลงลืมสติ มันจะง่ายที่จะมีสติอยู่เนืองๆเนืองๆเนี่ย ทำให้เป็นจริตนิสัยของเราเลยคือการฝึกสตินี่แหละ จิตเมื่อโดนสติสอนบ่อยๆเนี่ย จิตมันก็จะเข็ดหลาบ มันจะจำสภาวะไว้ได้ จำอาการของการมีสติได้ คือจำสติได้นั่นเองอ๋อการมีสติเป็นอย่างนี้เองทุกครั้งที่มีสติเนี่ยจิตมันจะเบิกบาน จิตมันจะสบายใช่ไหม จิตมันก็ชอบความสบายเหมือนกันนะ จิตจะจำได้กับอาการเหล่านี้ แต่ทุกครั้งที่จิตเราหลงลืมสติ จิตมันจะหนักมันจะเป็นทุกข์ มันจะเผลอคิดปรุงแต่งมากมายจิตมันก็ไม่ชอบหรอกแต่มันออกไม่เป็นออกจากอารมณ์ออกจากความคิดไม่เป็น แต่ถ้าเราฝึกสติอยู่เนืองๆฝึกบ่อยๆเหมือนฝนทั่งให้เป็นเข็มอย่างนี้ จิตมันจะจำได้ จำสภาพของสติได้ ก็จะมีสติบ่อยๆโดยอัตโนมัติ อุปมาคล้ายๆกับว่า เราเดินเข้าบ้าน เราเดินเข้าเดินออกบ่อยๆเช้าเดินออกจากบ้านเย็นเดินเข้าบ้านเดินบ่อยๆเราก็จำบ้านเราได้ หลับตาเดินก็ได้ เข้าบ้านโดยอัตโนมัติเลย เปิดประตูรั้วเข้ามาในบ้าน แล้วเปิดประตูบ้าน โดยอัตโนมัติเราจะไปที่ไหน ลองทบทวนสิ ทุกครั้งที่เราเข้าบ้านเนี่ย เราจะไปที่ไหนโดยอัตโนมัติ พอเปิดประตูบ้านเข้ามาแล้วก็เดินดิ่งตรงไปที่ตู้เย็นเลย ทำไมเราจึงเป็นอย่างนั้น ทำไมเราจึงต้องเดินดิ่งตรงไปที่ตู้เย็นแล้วก็เปิดตู้เย็น บางทีเปิดแล้วก็ปิดนะไม่มีอะไรนะ แต่ขอให้เปิดสักหน่อยนะ อันนี้เพราะอะไร เพราะว่าความเป็นอัตโนมัติ ทำด้วยความเคยชินจึงต้องเดินเข้าบ้านแล้วต้องไปเปิดตู้เย็นทุกครั้งทุกครา การเจริญสติก็เหมือนกัน ถ้าเราทำบ่อยๆทำเนืองๆทำเป็นอุปนิสัยเนี่ย จิตมันก็จะมีสติเองโดยอัตโนมัติ ต่อไปเราก็ไม่ต้องสร้างอะไรมากหรอก เราสร้างเขาแล้วเขาทำหน้าที่ของเราเอง